แม่สามารถทำคลิปลงได้ปะ
นี่ไงเราก็กดไปสิกดไปแล้วนั่นแหละนั่นแหละมันกำลังเดินแล้ว ถ้ามันมีผีมามันก็ติดแล้วน่ะ
โอเค
ช้าๆดิอย่าไปหมุน ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
โอเค แม่สามารถเอาลง YouTube ได้ปะ
ๆถ้าเกิดมีผีจริงๆอะ
โอเควันนี้มาได้จะมาถ่ายผีนะอย่ากลัวเกิดเห็นผีอะ
เอออย่าตกใจนะ
เพราะวันนี้มอเตอร์จะมาถ่ายผีกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่เจอผีถ้าเกิด
เพราะ เลี้ยวรอตรงนี้ก็ได้อ้าว แล้วแกจะเลี้ยวมาทางนี้ทำไม
ใครเจอผีแล้วไม่เจอผีช่วยบอกได้นะคะ ใครเจอผีก็บอกมอเตอร์ด้วย เพราะมันจริงๆอาจจะมีอยู่หน้ารถเราแต่เรามองไม่เห็น
หัวเราะด้วย
<laughs>
เอควยทอกบอกด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เจออะไรอ่ะมันวิ่งไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้มอเตอร์เจอตัวอะไรก็ไม่รู้มันวิ่งผ่านไปแล้ว ตอนนี้แม่หิวเบียร์แม่ก็เลยมาซื้อเบียร์ที่นี่ แต่มอเตอร์คิดว่ามันต้องมีอะไรลึกลับอยู่ที่นี่เพราะมันมืดแล้ว ด้วยความที่มืดแล้วมอเตอร์ก็ต้องมาถ่ายคลิปหน่อยว่าจะเจอไหม ลองดูครับ มันจะไม่มีหรือเปล่าหรือมีมอเตอร์คิดว่าน่าจะมี เฮ้ย เดี๋ยวดูข้างบนกัน เมื่อกี้มอเตอร์เห็นอะไรวิ่งไปผ่านตรงนั้นอะ โอเคตอนนี้มอเตอร์อยู่ในรถปลอดภัย ปลอดภัยมากเลย เพราะว่าเราสามารถหลบผีได้ดูยังดุงยาเอ้ย อ๋อ จิ้งจกหรือแมงสาบ มันอยู่ข้างหน้ารถเราเลย โอเค เผื่อเจอผี เคยเจอผีก็บอกมอเตอร์ด้วยนะ มอเตอร์จริงๆอ่านหนังสือไม่เป็นหรอกให้แม่อ่านให้ว่ามีคนเจอผีในคลิปมอเตอร์หรือเปล่า มันน่าจะมีอยู่นะ ถ้าเกิดเห็นอะไรขยับขยับช่วยบอกมอเตอร์ด้วย มอเตอร์มองไม่เห็น เมื่อกี้อะไรอะ อะไรอยู่ตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อขี้นกตกใจ ถ้าเกิดกลับบ้านต่อเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วเผื่อแม่อยู่เบียร์อยู่นะเตอร์ออกมาถ่าย ตอนนี้ว่าเตอร์ถ่ายต่ออีก เดี๋ยวไปมาเดี๋ยวไปไปมามาเจอผีเปรตอะสิครับ อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเงาอะครับเดี๋ยวว่าเตอร์ซูมให้ เนี่ยตรงเนี้ยอะไรอะ ตกใจ มอเตอร์เจออะไรก็ไม่รู้อยู่บนนั้นน่ะแม่ในกล้อง
จริงเหรอ
ใช่เหมือนเป็ดอ่ะ
เป็ดหรือเป็ด
เหมือนเป็ดแต่มันเห็นแต่ตัวแล้วพอแม่มอเตอร์กรีดปุ๊บ
เป็ด
มันก็หายไปแล้ว
ถอยตรงไปนู่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย
โอเคเดี๋ยวมอเตอร์ตอนนี้จะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยว
ให้ดูว่ามีผีป่ะอุ้ยตกใจคน
อ่ะม้วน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 
ลองดูข้างบนหน่อยเฮ้ยอ๋อเงารถตรงนี้ ตอนนี้มอเตอร์เจอไอ้ผีเปรตตัวนั้นไปครั้งหนึ่งแล้ว หรือมอเตอร์สูง โอเค
นิ้วแม่เกือบหลุด
มอเตอร์นี่ชักพวกเกือบหลุด โอเค ตอนนี้มอเตอร์ไม่เจออะไรนะ มอเตอร์เจอแต่ผีเปรตตรงนั้น ยังไม่ตกใจแต่ตกใจแม่ที่เปิดประตูมา ดูตรงนี้ ตรงไหนน่ากลัวเดี๋ยวมอเตอร์ให้ดู แม่เมื่อกี้น่ากลัวมากเลย
เป็นไงเล่าให้หน่อย
มันเหมือนอะไรขาวๆ อะไรเนี่ยอะไรขาวๆอยู่ตรงนั้นมอเตอร์ซูมกล้องให้ทุกคนดูแล้วอยู่ดีๆแม่ให้มอเตอร์กรีดมันก็หายไปแล้ว มันน่าจะได้ยินเรานั่นแหละ มันก็เลยตกใจวิ่งหนีไปมันจะไปหลังคมๆและตัวสีขาวๆเนี่ย
อือหืออันนั้นน่าจะจินตนาการเอง
ไม่ใช่มันเป็นแบบเนี้ยมันคมๆอยู่เห็นแต่ตัวมันไม่ยอมขยับเหมือนจำศีล รู้ว่าตรงนี้ ดูหน้ามีผีที่สุด ตรงนี้ นี่ตอนนี้มอเตอร์อยู่ในรถนะปลอดภัยโคตรๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเต้จะส่องแบบนี้
แต่ให้มัน
แล้วก่อน เดี๋ยวซูม
อย่าขยายขยายมันจะไม่ชัด โอ้พ่อ
ใกล้บ้านมอเตอร์เลย
นึกว่าจะชนแหละ
ก่อนนี้ใกล้ปลอดภัยแล้ว เฮ้ยตรงนี้น่ามีผีแม่ดูดิ เฮ้ย <laughs> โอเคมอเตอร์ยังไม่เจอนะตอนนี้ถ้าเกิดมอเตอร์ถ่ายตรงนั้นมันน่ากลัวกว่ามอเตอร์เคยถ่ายเจอเป็นคล้ายๆหมาตัวหลังคมๆขาวๆ
ตอนนั้นปาร้องเพลงอะไรอะอยู่บ้านนาดีๆแล้วปาก็บอกว่าอ้าวอะไรต่อ
โอเค ดี
ย่าบอกว่า
โอ้โหน่ากลัวตรงนี้
ไม่ควรเอาสีมาตากแดด <laughs> ขำกันจะตายแล้วปาก็ร้องใหม่
เอ้ย อะไรอ่ะอ๋อป้ายอ๋อป้าย
แล้วก็ทีนี้เขาก็แบบลำวงเนี่ยเลยนะอยู่บ้านนาดีๆไม่ควรเอาสีมาตากแดด
เฮ้ย เดี๋ยวมอเตอร์ให้ดูบ้านมอเตอร์ใกล้แล้วนี่
น่าจะเมาแหละดึกๆขนาดเนี้ย
ตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊งไปแล้วนะที่บ้าน
ออกเอี่ยมขนาดนี้ป้า เฮ้ยไม่ได้เจ๊งเลิกทำเฉยๆยังมีของอยู่
<laughs> จริงๆไม่ได้เจ๊งแต่ว่าแค่
แม่เหนื่อย
ใช่ <laughs> เฮ้ย
แม่เหนื่อยแม่ก็เลยบอกว่า พอก่อนไม่รอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ใช่
เอาดิ อย่างนั้นแหละพอก่อนไม่รอนะเพราะแม่ไม่ไหวแล้ว แม่ต้องตื่นเช้า ขายเตี๋ยวเหลือ 200-300
โอเคตอนนี้อยู่บ้านมอเตอร์แล้ว
ถึงบ้านแล้วครับ
โอเค
ผีมาสักตัวไหมครับ
มาอยู่ตัวหนึ่งแม่ไอตัวหลังคอมนั่นแหละ
ผีหรือ
หี
เฮ้ย
<laughs> รู้
สีลูกต้องสี
สี
ผีหรือ
สี
เออไม่ใช่
เดี๋ยวดูตรงบ้านมอเตอร์สินี่บ้านมอเตอร์อยู่นี่
ป้าขับรถเก่งไหมครับ โอ้นี่บ้าน
ใครอยากมาก็มาได้ก็ตาม
ชื่อร้านอะไรบอกมาถ่ายรูปป้ายน่ารัก
สยามแทททู10จริง
พูดดีๆไม่เอาเดี๋ยวคนไม่รู้จัก
<laughs> สยามแทททู13นี่ตรงนี้
ร้านของใครบอกมาร้านของป้ามอเตอร์
ใช่ นี่
ทุกคนมาได้
ทุกคนมาได้ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่
โดยเฉพาะวัยรุ่น อ่ะ
ก็มาได้
เพราะมอเตอร์คือ
โอเค แล้วมอเตอร์ขอคุยเรื่องยูทูบเบอร์ด้วยนะมอเตอ
ลูกเจ้าของร้าน ลงก่อนใส่รองเท้า
ร์ในเกม Roblox มอเตอร์เล่นเกม Roblox เนี่ยใคร
เปิดส่องหน้าตัวเองไม่ได้หรอ
ทุกคนสามารถเขียนชื่อมอเตอร์ในเกม Roblox ได้ แต่ชื่อมันจะเป็นมอเตอร์เฮด โอเค
เฮดเดอร์
ไม่ใช่เฮดเดอร์จะชื่อมอเตอร์เฮด ในตัวละครใน Roblox มอเตอร์แถมมอเตอร์ add พี่คัตชาเป็นเพื่อนแล้วพี่นิวเป็นเพื่อนแล้วก็เจ้า X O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  จริงๆเขาไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรอกเจ้า X O O เป็นคำพูดของพี่คัตชาที่เขาพูดในตัว แล้วมันก็มาเกิดเป็นชื่อของเพื่อนคนหนึ่ง อ่ะ แล้วถ้าเกิดใครอยากเป็นเพื่อนพี่คัชชากับพี่นิวอย่าไปพิมพ์ให้เหนื่อยๆพิมพ์หามอเตอร์หรือมอเตอร์เฮดแล้วก็กดเข้าไปตรงลูกศรตรงเพื่อนมอเตอร์ กดเข้าไปปุ๊บแล้วจะเจอ
คำว่า
พี่คัชชาเฮ้ยไม่ใช่ไป กดไปอีกที่หนึ่งแล้ว มอเตอร์จะให้กดลูกศรอีกทีหนึ่งก็คือลูกศรที่มันมี สองอัน อีกอันนึงชี้ไปทางขวาอีกอันนึงชี้ไปทางซ้ายมอเตอร์ให้เอาชี้ไปทางอีกทางนึงนี่ชี้ไปทางนี้ ชี้ไปทางนี้ใช่
ทางขวา พูดดิ
ชี้ไปทางขวานะนี่
โอเคทุกคนออกก่อน
แล้วจะเจอพี่นิวแล้วถ้าเกิดอยากไปหาพี่คัชชาไปที่ช่องที่3ก็จะเจอพี่คัชชาพี่นิวจะอยู่ข้างล่างเลย แล้วก็ไป add ได้นะ แค่มอเตอร์มาบอกเฉยๆว่า อยากให้ทุกคนที่ ไม่อยาก add พี่นิวเป็นเพื่อน หรือพี่คชาเป็นเพื่อน ก็เข้ามา add มอเตอร์เป็นเพื่อน แล้วก็ add พี่คชากับพี่นิวเป็นเพื่อนได้ รายชื่อของเพื่อนเขาเยอะกว่ามอเตอร์บางพี่คชาเยอะกว่าพี่นิวอ่ะ พี่นิวมี1นำ99ส่วนพี่คัชชาโอ้โห เยอะมากเลยจะบอกให้เลย โอเค เดี๋ยวมอเตอร์คิดว่าจะ add พี่แตงโพชิงเป็นเพื่อน แต่ในคลิปนั้นมันเป็นความจริงที่ว่า พี่คัชชาเฮ้ยพี่แตงโพชิงเขารับเพื่อนไม่เป็นเลยมอเตอร์กดแย่แล้วก็ กดแย่ไปแล้ว แต่จริงๆ พี่ แตงโพชิงนั้นเขานั้นรับเพื่อนไม่เป็นเหมือนกันผมมอเตอร์ขอไปทีนึงแล้ว โอเค ไปดูข้างนอกบ้านมอเตอร์นะใครอยากมาก็มาได้ ถ้าเกิดใครไม่รู้ทางมาบ้านมอเตอร์ก็ add ใน Roblox ได้ โอเคแค่นี้แหละ โอ้ยเหนื่อยแล้ว